Hunter Art สวัสดีครับผมอีกเคยกับลุงมอสนอนแมว รอบนี้มาเกม Monster Hunter Generations Ultimate ในเครื่อง Nintendo Switch มาอธิบายเกี่ยวกับ Hunter Art ที่สามารถใช้ได้กับทั้ง สิบสี่ อาวุธ อาจจะดูเป็น art ที่ธรรมดาธรรมดาแต่ทว่าหากใช้ถูกจังหวะกับสถานการณ์บอกได้เลยว่าโหดเอาเรื่อง มาเริ่มกันเลย หนึ่ง Absolute Evolution การหลบหลีกแบบเกลียวที่พุ่งตัวหลบได้เลยอย่างรวดเร็วในจังหวะที่คับขันแถมตัวเราก็จะเก็บอาวุธเข้าฝักแบบอัตโนมัติ จบแอนิเมชันก็วิ่งหนีต่อกันให้หัวโยกกันได้เลย สกิลเก็บสะสมเกจหลอดพลังงานได้เร็วปลดล็อกให้ใช้กันตั้งแต่ต้นเลย สอง Absolute Readiness การหลบหลีกแบบเกลียวที่มีระยะเวลาเป็นอมตะที่ยาวนานขึ้น ลับคมอาวุธการเติมกระสุนหรือขวดน้ำยาจะกระทำแบบอัตโนมัติในระดับหนึ่ง และการใช้ art นี้อาวุธจะไม่ถูกเก็บเข้าฝัก แต่จะดึงออกมาจากฝักแทน ปลดล็อกที่ภารกิจ hub สามดาว Wyvern Senrunner จากการเจ้าเกรียนโดมและเจ้าเซเรกิออส สาม ฮิวเจน การตั้งสมาธิในระยะสั้นๆ เพิ่มความสามารถในการรักษาการฟื้นฟูหลอดเลือดได้เร็ว ยามีประสิทธิภาพมากขึ้น ปลดล็อกที่ภารกิจหมู่บ้านสามดาว True Trantrum จัดการเจ้ากบแดงเขี้ยวใหญ่ หรือที่ quest hub สามดาว Shocking Scale จัดการเจ้าเอสทารอสลูกเย็บสายฟ้า สี่ Escape Runner หยุดการใช้ stamina ชั่วขณะเมื่อเปิดใช้ art ไม่ว่าจะวิ่งหนี monster ขนาดใหญ่ เดินขนไข่ตามท้องทุ่ง หรือแม้แต่มุ่งหน้าไปทำภารกิจ เออ แต่มุ่งหน้าไปทำภารกิจนี้ ไม่ได้ช่วยนะ <laughs> ระยะเวลาของ art นี้ค่อนข้างจะน้อยเสียเหลือเกิน ปลดล็อกตั้งแต่เริ่มต้น ห้า Hunter Oasis การวางอุปกรณ์พิเศษไว้บนพื้น การทำงานจะปล่อยหมอกควันสร้างพลังงานฟื้นฟูหลอดเลือด จะเพิ่มเติมเลือดเป็นระยะระยะตราบเท่าที่เราอยู่ในระยะ หรือจนกว่า art นี้จะหยุดทำงาน ปลดล็อกทำภารกิจเมืองบรานายครบ ห้า ภารกิจ หก Mass Combiner เทคนิคที่คิดค้นโดยนายพรานที่มีชื่อเสียงช่วยเราประสบความสำเร็จในการผสมไอเทมได้ในจำนวนที่สูงที่สุด ยิ่งเป็นไอเทมที่เป็นพวกกระสุนปืนจงมั่นใจได้ว่าการผสมไอเทมของเราจะล้นกระเป๋าอย่างแน่นอน การกดใช้ก็ต้องระวังกันด้วยเนื่องจาก art นี้จะอยู่ได้แค่ช่วงระยะเวลาหนึ่งเท่านั้น ปลดล็อกโดยทำภารกิจเมืองป๊อกกี้ให้สำเร็จ ห้า ภารกิจ เจ็ด Frenzy Fever วิทยาศาสตร์ก้าวล้ำไปอีกขั้นด้วยการคิดค้นยาที่ทำให้เราติดเชื้อไวรัส อาจจะมีใครสักคนที่คิดจะใช้มันแน่นอน หากเราโจมตี monster จนชนะไวรัสนี้ได้ เราก็จะได้ buff กลับมาอย่างมหาศาลแถมใช้ร่วมกับ skill ที่เพิ่มพลังให้กับเราเมื่ออยู่ในสถานะผิดปกติได้ด้วยนะเออจะแมวมากๆปลดล็อกโดยทำภารกิจ hub หกดาว Watch You Stop จัดการเจ้ากอมมาคลา แปด Case Wall ยาที่ทำให้ร่างกายของเราแข็งดังเหล็ก เพิ่มพลังป้องกันให้กับเราในขณะที่ยาออกฤทธิ์จะลดความเสียหายได้ในระดับหนึ่ง การโจมตีโดนจะไม่ทำให้เรากระเด็นหมายถึงการโจมตีเล็กๆน้อยๆนะครับ กันสั่นกันลมกันเสียงได้นิดหน่อยแต่ทว่าเราจะไม่สามารถวิ่งได้แต่สามารถกลิ้งได้อยู่ครับ จะเป็นเช่นนั้นจนกว่ายาจะหมดฤทธิ์ปลดล็อกโดยการทำภารกิจเมืองโยคุโมะให้สำเร็จห้าภารกิจ เก้า Protest Wall ยาที่ทำให้ร่างกายของเราแข็งแกร่งราวกับเพชรช่วยเพิ่มพลังป้องกันอย่างมาก เราจะได้รับความเสียหายน้อยลงและสามารถต้านทานสถานะผิดปกติหลายๆอย่างได้ การเข้าเผชิญหน้ากับ monster บอกเลย บวกได้สุดตีนไม่สะทกสะท้านอะไรทั้งนั้น แต่ทว่าเราจะไม่สามารถกลิ้งหรือวิ่งได้เลย ปลดล็อกโดยการทำภารกิจ hub ห้าดาว ไฟอออูราการจัดการเจ้าอูรากันหนึ่งตัว สิบ ออเรเซนฟินิกการชำระล้างร่างกายแล้วกลับคืนสู่สภาพปกติไม่ว่าจะดีหรือร้ายก็ไม่สนใจ เพราะว่าสถานะและ buff ทั้งหมดจะถูกล้างออกไป แต่ก็จะแลกมาด้วยการเพิ่มพลังและ buff ต่างๆจากจำนวนสถานะที่ถูกลบทิ้ง ยิ่งติดสถานะหนักๆเมื่อแก้ buff รับประกันได้ว่าหลอดเลือดของท่านจะกลับมาเต็มอีกครั้งแถมอาจจะมี buff โจมตีเสริมเข้ามาอีกด้วย ถือซะว่าไม่ได้ไม่เสียปลดล็อกโดยทำภารกิจเมืองโคคุโตะให้สำเร็จห้าภารกิจ ก็นั่นแหละครับสิบ art ที่กล่าวมาสามารถใช้ได้กับทุกอาวุธเลย เพื่อนๆคนไหนที่ได้มาจับมาเล่นภาคนี้ก็อย่าลืมนำไปทดลองใช้กันด้วยละบอกได้เลยว่าจัดเซต art ดีๆ monster ต้องร้องหนีหัวซุกหัวซุนอย่างแน่นอน เอาละครับ วันนี้ลุงมอสก็มีคลิปมาฝากกันเพียงเท่านี้ รอบหน้าจะมาโม้ art อะไรกันต่อก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันไว้ด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ